เราจะ ต้องเคลื่อนไหว ระบบเผาผลาญเราจะทำงานดีก็ต่อเมื่อเราเคลื่อนไหว ระบบเผาผลาญของคนที่นั่งดีกว่านอน ระบบเผาผลาญของคนที่ยืนก็ดีกว่านั่งนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ โปรตีนที่เป็นกรดโปรตีนที่เป็นด่าง โปรตีนที่เป็นกรดก็อย่างเช่นเนื้อสัตว์ พวกเนี้ย กินเข้าไปเขาบอกว่ามันไม่ได้ช่วยเพิ่มโปรตีน มันมีแต่ทำให้เราลดโปรตีนลง เราต้องกินโปรตีนที่เป็นด่างก็อย่างเช่นพวกถั่วธัญพืชอะไรเงี้ย โปรตีนที่ ผลไม้ผักผลไม้เขาบอกว่าบรอกโคลีเนี่ยมีอะไรนะ มีโปรตีนเยอะกว่าสเต็กอีกเชียร์ก็เพิ่งจะรู้เนี่ยว่าบรอกโคลีมีโปรตีนเยอะกว่าสเต็กวันนี้ก็เลยคิดว่าจะกินบรอกโคลี แต่ดูๆแล้วสุขภาพร่างกายเชียร์แข็งแรงมาก หน้าตาแจ่มใสตาแจ่มใสนะครับ ผิวพรรณดีขึ้นเยอะเมื่อก่อน หมองคล้ำเพราะว่านอนดึกอดนอนตาอิดโรย อดนอนก็ทำให้เรา กล้ามเนื้อลดลงนะครับก็ทำให้กล้ามเนื้อลดลงเชียร์ฟังจากหมอแบงค์ไม่ที ต้องนอนให้อย่างน้อย6 ถึง 8 ชั่วโมงหมอแบงค์ก็บอก แล้วด็อกเตอร์ไส้ซิงเจียก็บอกว่าให้นอนประมาณอย่างน้อย7 ถึง 9 ชั่วโมงเมื่อคืนเชียร์ก็นอน 5 ทุ่มครึ่งตื่น 6 โมงครึ่ง 5 ทุ่มครึ่งเหรอ เที่ยงคืนครึ่งตีเที่ยงคืนครึ่งตี 1ครึ่งตี 2ครึ่งตี 3ครึ่งตี 4ครึ่งตี 5ครึ่ง 6 โมงครึ่ง เมื่อคืนเชียร์นอนได้7 ชั่วโมง เชียร์ก็ตื่นขึ้นมางัวเงียงัวเงีย ดูโทรศัพท์ สั่งของวันนี้ Lazada วันที่8เดือน8มัน ได้ถูกสั่งกล้องวงจรกับ memory นะครับไว้ติดตามสาขาธุรกิจเชียร์ แล้วก็เข้าส้วมแล้วก็ แปรงฟันล้างหน้ากว่าตั้งกล้องไลฟ์สดกว่าจะได้ไลฟ์ออกกำลังกายก็8 โมงเช้านะครับไลฟ์ออกกำลังกาย1 ชั่วโมง9 โมงเช้าจากนั้นก็อาบน้ำแต่งตัวประมาณแล้วก็เตรียมกล้องแล้วก็ฟังหมอแบงค์ด้วยระหว่างอาบน้ำ เขาเปิดคลิปดังสุดหมอแบงค์เขาบอกว่าท่าที่ทำให้เราเผาผลาญได้ดีคือท่านั่ง นั่งติดกำแพงแบบอันนี้ข้างหลังเราเป็นกำแพงแล้วเราก็นั่งอย่างเงี้ย นั่งแบบไม่มีเก้าอี้อ่ะ ฝึกนั่งแบบไม่มีเก้าอี้ มันช่วยได้ดีเรื่องระบบเผาผลาญที่จริงควรนั่งกินข้าวแบบไม่มีเก้าอี้ นั่งกินข้าวแบบไม่มีเก้าอี้ แต่วันนี้รู้ไหมเพื่อนๆเชียร์ดูคลิปหมอแบงค์ เชียร์ก็นั่งกินข้าวแบบไม่มีเก้าอี้หมอแบงค์บอกว่ามันเป็นท่าออกกำลังกาย อย่างน้อยทำวันละ15 วินาที ฝึกเริ่มต้นเลยทำวันละ15 วินาที มันจะช่วย ระบบเผาผลาญร่างกายทุกส่วน มันส่วนใหญ่อะแล้วก็ได้กล้ามเนื้อเยอะบริเวณน่องขา ตอนแปรงฟันเชียร์ฟังหมอแบงค์เขาบอกว่าให้เคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอด มันจะทำให้เราระบบเผาผลาญดี เขายังบอกว่าคนที่มีกล้ามเนื้อเนี่ย เผาผลาญดีกว่าคนที่มีไขมันเยอะนะครับ คนที่มีกล้ามเนื้อจะเผาผลาญดี เชียร์ก็ตอนแปรงฟันเชียร์ก็ทำ squat squat ได้ท่าเนี้ย อันนี้คือท่า squat แล้วก็ขยับร่างกาย ตอนดูหมอแบงก์ก็ แบบนั่งแบบติดกำแพงอะแต่ว่าไม่ได้ใช้เก้าอี้นั่งพิง ยืนนั่งอะยืนแบบนั่งแล้วก็หลังพิงกำแพง เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเชียร์ก็แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับบรอกโคลีโอ้โหได้เรียนรู้หลายอย่างเลยแนะนำให้เพื่อนๆไปดูได้หรือดูในไลฟ์สดเชียร์ก็ได้เชียร์ไลฟ์สด เรียนรู้ไว้นะครับ ไปดูย้อนหลังได้ทำให้เฮ้ยความคิดเชียร์ โอ้โหว่าเฮ้ยเรามาถึงระดับปกติเราอยู่อย่างนี้เราว่าเราทำดีที่สุดละ แต่แต่ละวันมันก็เฮ้ยมีระดับความคิดที่ทำให้เราเก่งขึ้นเก่งขึ้น cool ขึ้นสุดยอดขึ้นพัฒนาขึ้น เป็นตัวเราในอีกระดับที่สุดยอด แบบ perfect ได้อีกอ่ะ สุดยอดได้อีกอ่ะ ฉันก็ไม่สนใจคำว่า perfect นะหรอกแต่ว่าคือว่ามันสุดยอดดี